เด็กเก็บบอลหามาเล่า เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าว คริสเตียน เอริคเซ่นกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับผลเสมอในเกมล่าสุดให้ความรู้สึกไม่ต่างจากการปราชัย ปีศาจแดงทำได้เพียงเปิดบ้านเสมอทเวนเต้ หนึ่งต่อหนึ่ง ในศึกยูโรปาลีก เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ส่งผลให้แมนยูไนเต็ดประเดิมด้วย หนึ่ง คะแนน หลังจบการแข่งขันมิดฟิลด์ชาวเดนมาร์กที่เป็นคนทำประตูออกนำและสร้างความพลาดให้ทีมโดนตีเสมอเผยกับ ที เอ็น ที Sport ว่าทุกคนในทีมไม่พอใจผลเสมอ และรู้สึกเหมือนกับทีมพบความพ่ายแพ้ ผมคิดว่านักเตะในทีมส่วนใหญ่ไม่พอใจท้ายเกมพวกเราต้องการมากกว่านี้ ห่างจากคำว่าดีพอไปมาก ทเวนเต้ ดูเหมือนว่าต้องการมันมากกว่านั่นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ผมคิดว่าทุกคนกำลังพิจารณาตัวเอง ทุกคนเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพ พวกเขารู้ว่าต้องทำอะไร สิ่งไหนที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ พวกเราไม่แพ้แค่กลับรู้สึกเหมือนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เอริกเซน กล่าวหลังเกม ข่าวต่อมา มิเกล อาเตต้า กุนซืออาร์เซนอลเผยว่าพอใจผลงาน ราฮีม สเตอร์ลิง ในนัดที่ผ่านมา รวมถึงสภาพร่างกายของนักเตะที่พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปืนใหญ่เปิดบ้านถล่มโบตัน ห้าต่อหนึ่ง ในศึกคาราบาวคัพ รอบ สาม เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาส่งผลให้เดอะกันเนอร์ จะเข้าไปพบเปตันในรอบที่ สี่ ใช่ มันผลงานของราฮีม สเตอร์ลิง ดูดีมากๆ เขากำลังดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผมคิดว่าในส่วนของสภาพร่างกาย คุณสามารถพูดได้เลยว่าเขากำลังพัฒนาได้ดีขึ้นในตอนที่เกมเปิดออกมาเล็กน้อย คุณรู้เลยว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง เขาสามารถส่งมอบอะไรให้กับทีมได้บ้าง เขามีส่วนร่วมกับการทำประตู ดังนั้นจึงเป็นคืนที่ดีสำหรับเขา ใช่ เป็นคืนที่ทุกอย่างดูดีมาก ผลการแข่งขัน พวกเราได้ให้โอกาสนักเตะชุดใหญ่ได้ลงสนาม และคืนนี้พวกเขาแสดงให้เห็นถึงคุณภาพ เหนือสิ่งอื่นใด พวกเรามีโอกาสให้บรรดานักเตะจากทีมเยาวชนได้ลงเล่น พวกเขาตอบสนองได้ดีมาก ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเห็นได้จากสีหน้าพวกเขา การตอบสนองมันมีค่ากับพวกเขาอย่างมาก ดังนั้นจึงเป็นคืนที่ยอดเยี่ยม เทรนเนอร์ชาวสเปนกล่าว เราไปต่อกันที่ข่าว อาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลมองว่าเวสต์แฮมทำผลงานได้ดีและสร้างความลำบากให้ลูกทีมตนเองเยอะมาก แม้สกอร์สุดท้ายจะขาดลอย หงส์แดงเปิดบ้านถล่มเวสต์แฮมที่เหลือ สิบ คนด้วยสกอร์ ห้าต่อหนึ่ง ในศึกคาราบาวคัพรอบ สาม เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา โดยรอบที่ สี่ เตรียมตัวออกไปเยือนไบรตัน เมื่อคุณเผชิญหน้ากับทีมอย่างเวสต์แฮม ซึ่งเป็นทีมที่มีคุณภาพอย่างมาก พวกเขาสามารถเพรสซิ่งใส่คุณได้ ครึ่งหลังพวกเขายังคุกคามจากจังหวะฟรีคิกได้อีกด้วย มันไม่มีอะไรง่าย ตั้งแต่ที่ผมมาอยู่ที่นี่ แม้ว่าบางครั้งผลการแข่งขันจะดูแตกต่างออกไป แต่บางทีนั่นคือเวทีพรีเมียร์ลีก ทุกทีมต่างมีนักเตะที่มีคุณภาพ ผมรู้สึกเหมือนกับว่าพวกเราคุมเกมส่วนใหญ่เอาไว้ได้ มีช่วงที่พวกเราครองบอลได้เป็นเวลานาน โดยเฉพาะในครึ่งแรก ผมไม่เคยทำงานกับกลุ่มนักเตะที่ไม่แสดงความต้องการลงสนามออกมาให้เห็น โดยเฉพาะการเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ชนะอาร์เนอร์ สล็อตกล่าว ข่าวสุดท้ายประจำวันนี้ ซนฮึงมินกองหน้าสเปอร์เปิดใจเกี่ยวกับอนาคตกับสโมสร และยืนยันว่าเขายังไม่ได้พูดคุยกับไก่เดือยทองเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่เลย ซนวัย สามสิบสอง ปีทำไป หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ประตูจาก สี่ร้อยสิบสี่ นัด ให้กับสเปอร์นับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากเลเวอร์คูเซนในปี สองพันสิบห้า สตาร์ทีมชาติเกาหลีใต้กลายเป็นคนที่แฟนบอลรักมากในลอนดอนเหนือ และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ข้อตกลงปัจจุบันของซนมีกำหนดหมดลงในซัมเมอร์หน้า มันสร้างความตื่นตระหนักเกี่ยวกับอนาคตของเขา แม้ทีมของแอนพอสเตโคกลูจะมีตัวเลือกที่สามารถขยายสัญญาเขาออกไปอีกปีก็ตาม เดลี่เมลเข้าใจดีว่าสเปอร์ค่อนข้างผ่อนคลายกับสถานการณ์ทางสัญญาของซน และคาดว่าจะเปิดใช้ตัวเลือกดังกล่าว ซึ่งหมายความว่าซนจะอยู่กับทีมถึงปี สองพันยี่สิบหก แต่เมื่อพูดคุยก่อนเกมยูโรปาลีกที่จะพบคาราบักในวันพฤหัสบดี ซนอธิบายว่าไม่มีการพูดคุยเกิดขึ้นเกี่ยวกับการขยายสัญญาใหม่ออกไป เรายังไม่ได้พูดคุยถึงเรื่องอะไรเลย มันชัดเจนมากสำหรับผม ผมมีสมาธิกับฤดูกาลนี้มาก ในช่วงอายุนี้ทุกวินาทีเหมือนเป้าหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูกาลนี้เราอยู่ในการแข่งขันหลายรายการ รู้สึกว่าผมจะใส่ใจเรื่องนี้มากกว่า ขอบคุณที่คุณฟังคลิปนี้จนจบ ถ้าชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ